สวัสดีครับ ผมตี๋ Prodrive นะครับ วันนี้เราจะมาชม Ford Mustang Eco Boost สองจุดสาม Facelift นะครับ ซึ่งทางลูกค้าได้เลือก Mac BC FORGED ลาย หนึ่งหกเจ็ด เอส ส่วนท่อไอเสีย ของเดิมจากโรงงานมีระบบเปิดปิดวาล์วเหมือนกับรุ่น ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกรองอากาศก็จะเป็นเรื่องของ K&N นะครับ เพื่อเสริมประสิทธิภาพของการดูดอากาศมากขึ้นนะครับ แต่เสียงยังไม่ดังพอลูกค้าจึงได้เลือกตัว Cat Pipe ของ IPE เพื่อให้มีเสียงดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจสินค้า ติดตามได้ทางเพจของ Prodrive หรือทาง ไลน์ แอดนะครับ